ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ ตัวต่อแบบนี้อันตรายหรือไม่ ถ้าสมมติแตกหรือพลาสติกเสื่อม ถ้าการกดล็อกของสายตัวนี้ ใช้พลาสติกในการกดก็อันตราย แต่ถ้าใช้ตัวเหล็กกดภายในของมันเอง ก็จะไม่อันตราย ถ้าใช้พลาสติกเป็นตัวกด ถ้าพลาสติกแตกหรือพลาสติกเสื่อม ก็อาจเกิดอัคคีภัยได้ เพราะมันจะเกิดการ spark เพราะมันหลวมจากพลาสติกเสื่อม วันนี้ผมก็จะมาแกะดูว่ามันล็อกแบบไหน อันนี้เป็นตัวเก่าใช้แล้วนะ สายใส่ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ถึง สี่ สแควร์มิล เป็นสาย เอ ดับเบิลยู จี ยี่สิบแปด ถึง สิบสอง ผ่านมาตรฐาน ตรงนี้น่าจะเป็นขนาดของมัน ขั้ว L ขั้ว N เค วี สองหนึ่งสอง หกร้อยโวลต์ สามสิบสอง แอมป์ ผมจะลองแกะออกมาดูตัวนี้เป็นตัวกดตกลงไม่รู้หนีบสายยังไง ต้องผ่าตัวนี้ออกมาดู ตัวนี้มีการหนีบสายอยู่แล้ว ปิดเพื่อล็อกสาย เปิดเพื่อใส่สาย ปิดเพื่อล็อกสาย ผมจะใส่สายลงไป แล้วทำการล็อก ดึงไม่หลุดแล้ว ตอนนี้ก็จะผ่าออกมาดูว่ามันล็อกแบบไหน ใช้พลาสติกหรือไม่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันล็อกไว้หรือเปล่า อ่ะ สังเกตการล็อกมันจะเป็นแบบนี้ มันมีสายฝอย ลองดึงว่าหลุดหรือไม่ ปรากฏว่าก็ดึงหลุด ถ้าล็อกอยู่ในรูนี้ แบบนี้ ก็น่าจะปลอดภัยครับ เพราะมันเป็นการล็อกกับเหล็กโดยตรง ก็คือตัวนี้ดีดกด แล้วก็บีบกับ ตรงนี้ แน่น แบบนี้ก็น่าจะปลอดภัยนะครับ คือไม่ได้อาศัยพลาสติกในการล็อกตรงนี้เลย ใช้เหล็กตรงนี้ล็อก ส่วนการกดตรงนี้ก็หมายถึง เป็นการกดปลดสลักออก เพื่อให้เกิดรูแล้วก็แหย่ลงไปได้ พอแหย่ลงไปกดปุ๊บ พอกดลงไปปุ๊บ มันก็จะเป็นการล็อก เป็นการล็อกสายให้อยู่ในช่องนี้ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ พอบีบเพื่อปลดล็อกมันก็จะอ้าอย่างนี้ เมื่อเรากดล็อกที่ตัวพลาสติก มันก็จะปลดออกมา แบบนี้ แล้วก็ใส่สายเข้าไปในลักษณะนี้ มันก็จะถูกหนีบไว้แบบนี้ มันก็แน่น ดึงไม่หลุด การล็อกของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งไม่ได้อาศัยพลาสติกเลย แบบนี้ก็ปลอดภัย แม้พลาสติกจะเสื่อมสภาพก็ยังล็อกแน่นอยู่ แบบนี้ก็ปลอดภัยครับ ยกเว้นเมื่อพลาสติกตัวนี้ เกิด ผุกร่อน หรือเสื่อมจากความร้อนแล้ว บวกกับมีสิ่งสกปรกหรือคราบน้ำมันจากอากาศ มันก็จะสามารถเกิดการ spark เล็กๆขึ้นมาที่ตรงนี้ได้ และทำให้เกิดความร้อนจนเกิดไฟไหม้ได้ครับ และถ้าหากว่าตรงนี้ มันเกิดแตะกันเลย ก็จะเกิดการ spark ที่รุนแรง และทำให้เบรกเกอร์ในตู้คอน sumer ตัดไฟเพื่อความปลอดภัยครับ ส่วนจะทนกระแสได้ถึง สามสิบสอง แอมป์จริงหรือไม่ อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป แต่ตอนนี้จะพิสูจน์แค่ว่ามันล็อกด้วยเหล็กหรือล็อกด้วยพลาสติก สรุปก็คือล็อกด้วยเหล็ก ซึ่งถือว่าปลอดภัยครับ เมื่อเรากดก้านโยกตรงนี้ให้ขึ้นมา มันก็จะเป็นการปลด หรือเมื่อเรากดลงมาก็เป็นการปล่อย ให้เหล็กมันดีดติดกัน ปึ๊บ จากนั้นผมก็ดึงออกมาได้ จากนั้นก็ใส่กลับเข้าไป แล้วก็ปล่อยออกมา เป็นการล็อก แล้วก็ดึง ดึงไม่หลุดเลยครับ เป็นการล็อกด้วยโลหะ ทองแดง ไม่หลุดครับ กดลงเปิดรู ปล่อยล็อก แม่เหล็กสามารถดูดติดหรือไม่ ดูดติดครับ